ขอบคุณครับพ่อมาแต่วันเลยพ่อนอนที่นี่จ้าเมื่อคืนร้อนมากตื่นตั้งแต่10 โมงเช้า แล้วก็ไปนอนหาเปผูกนอนเอานะครับ พ่อมาอยู่โรงลิเกตลอดใครมาที่โรงลิเกเจอพ่อตลอดแหละ นะครับ พ่อมากับเวทีคืนนี้พ่อก็กลับนู่นแหละประมาณตี 5พรุ่งนี้ ออกจากที่นี่นะ ถึงบ้านก็เช้าอีกแล้ว100 กว่าโลก็ประมาณไม่เกิน8 โมงเช้าประมาณ8 โมงเช้า 8-9 โมงครับ พ่อมากับ6 ล้อจะ คืนนี้เล่นเรื่องตามรักคืนใจครับตามที่เจ้าขอมานะครับ พรุ่งนี้เล่นที่ไหนครับพรุ่งนี้งานพ่อนุ่นนะครับเล่นโคราชนะครับ โคราช17โคราช18พิจิตร19นครสวรรค์20กำแพงเพชรนะครับ สวัสดี121คนด้วยนะครับฝากขอจอขอใจให้คุณพ่อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ วัดมุนินอะไรวะ วัด ทารามลูกทาราม จำชื่อวัดไม่ได้สักที แล้วทุกคนใครจะวันนี้ จะโดเนทรางวัลติงให้คุณพ่อวัดติงได้เลยนะครับทุกคนนะครับ หวยก็ไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก ไม่เคยถูกลอตเตอรี่สักทีพ่อเนี่ยดวงไม่ค่อยมี ซื้อ2 ตัวก็ไม่เคยถูกสักที มุจลิน <laughs> เนี่ยพ่อพูดไปมุจลินทารามอะไรมานะพูดไม่ถูกสักที ครับ ขอบคุณนะครับมุจลินค่ะใช่ครับสาใจ มุจลินทารามสระบุรีนะครับหนองแค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วทุกคนช่วยติงให้พ่อเป็นกำลังใจให้วันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนนะครับ ไปรอ4 2 5 7 ขอบคุณทุกคนด้วยนะพ่อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ทิ้งมาให้คุณพ่อนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทิ้งตุ้งนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้ได้อยู่บ้าน1 วันก็ ให้พ่อไปอ่ะ พ่อจะเหนื่อยหรอไม่รู้ก็ต้องไปก็ให้ไปก็ต้องไปจะไปพิจิตร อยากไปเหมือนกันแบบ ไม่ค่อยเคยไป จิตรกับนครสวรรค์กับพิษณุโลก เฮ้ยกำแพงเพชรเนี่ยครับ เลิกจากกำแพงเพชรต้องกลับบ้านมาถึงตอนเช้าเย็นพ่อก็ ต้องไปตั้งเวทีที่กรุงเทพจากนั้นก็